เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนสามงานยี่สิบสองตารางวานะครับนี่เข้าทางวัดพังม่วงได้นะครับจริงๆเข้าได้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้า
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ครับเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับเหลือระยะทางอีกไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางเข้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ห่างจากตรงนี้ไปก็จะเป็นถนนคอนกรีตลงไปเลยนะครับถึงแปลง
อีกสามร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ประมาณแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นนะครับจะถึงแปลงที่ดินนะครับ ทางเข้าก็จะมีชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับ มีนะครับตรงนี้ อีกสามร้อยเมตรนะครับเราจะถึงแปลงที่ดินนะครับ เรามาถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเลยนะครับตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ หน้ากว้างเหมือนที่พี่ต้นแจ้งไว้นะครับตรงนี้ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ นี่บ้านของคุณยายกับคุณตายังอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีที่จอดรถนะครับกำลังจะทำที่จอดรถ เสาเขตจะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับเห็นเสาเขตเลยนะครับจะลึกไปถึงโน้นนะครับจะมีเสาเช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับที่เป็นส่วนเกินนะครับพื้นที่ก็ประมาณเกือบหนึ่งงานเลยนะครับ ในพื้นที่ของเราหน้ากว้างประมาณยี่สิบห้าเมตรเนี่ยก็จะมีทางลงตรงนี้กรมชลประทานได้ทำไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ เราเดินเข้าไปดูนะครับพื้นที่จะอยู่ตรงนี้คุณยายอยู่กับเราด้วยนะครับคุณยายทางลงมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณแม่น้ำท่าจีนนะครับ หน้ากว้างยี่สิบห้าเมตรนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีรั้วนะครับของบ้านตรงข้ามนะครับ เสาเขตจะอยู่ในบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับคุณลูกค้า นะครับจะมี พื้นที่ว่างประมาณหนึ่งงานนะครับ ทั้งหมดแปลงที่ดินจะสามงานยี่สิบสองตารางวาติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ
เข้าตัวมันคนยืน